你好大家好สวัสดีค่ะ มาพบกับเราชื่อบิวอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาจีนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้ขึ้นบทที่ 4 นะคะ เกี่ยวกับ今天几号了ก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ今天几号了วันนี้วันที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะ今天ก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ今天วันนี้几ก็คือกี่หรือเท่าไหร่ห้าวก็คือตัวเลขหรือหมายเลขแล้วก็เลแล้ว今天几号了รวมกันเป็นวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เขาบอกว่าห้าวห้าวก็คือวันที่หรือว่าหมายเลขนั่นเองนะคะ คำที่สองจีห้าววันที่เท่าไหร่จีห้าววันที่เท่าไหร่ แล้วก็ตามด้วยอะไรคะจีห้าวแล้วก็ชิงชีชิงชีก็คือสัปดาห์ชิงชีก็คือสัปดาห์ที่เราซื้อให้หนูได้ท่องไปนะคะวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นั่นเองนะคะชิงชีสัปดาห์ ต่อไปเย่เย่ก็คือเดือนหรือว่าดวงจันทร์นั่นเองนะคะเย่ดวงจันทร์หรือว่าเดือน ต่อไปจีเย่จีเย่ก็คือเดือนอะไรนะคะจีเย่เดือนอะไรเหนียนปีเหนียนปีเชิงรื่อวันเกิดเชิงรื่อวันเกิด แล้วก็เคอฉีเกรงใจเคอฉีเกรงใจ ปู่เคอฉีปู่เคอฉีไม่ต้องเกรงใจ ปู้ก็คือไม่นะคะเคอฉีเกรงใจ ปู่เคอฉีไม่ต้องเกรงใจซิวสีซิวสีซิวสีเป็นการพักผ่อนนะคะ อย่างเช่นหนูเรียนคาบเช้าเสร็จตั้งแต่อะไรคะเช้าคาบสเริ่มคาบแรก 8:50 จบที่ 11 โมง 11:30 ใช่ไหมคะ จากนั้นก็ซิวสี่อีเซียพักผ่อนนะคะ ต่อไปชิงชีอันนี้เราได้ท่องไปแล้วนะคะชิงชีที่แปลว่าสัปดาห์ชิงชีอีวันจันทร์ชิงชีเออวันอังคารชิงชีซานวันพุธชิงชีชื่อวันพฤหัสบดีชิงชีอู่วันศุกร์ แล้วก็ตามด้วยชิงชีลิ่ววันเสาร์แล้วก็ชิงชีเทียนวันอาทิตย์นะคะ จากนั้นเรามาต่อด้วยการเรื่องของเย่เย่ที่แปลว่าเดือนนั่นเองนะคะในบทนี้จะแปลว่าเดือนหรือว่าดวงจันทร์ใช่ไหมแต่ในนี้ก็จะเรียนเรื่องเดือนนะคะเดือนหนึ่งก็คือเดือนมกราใช่ไหมคะเดือนสองก็คือเดือนกุมภานั่นเองนะคะอีเย่เดือนมกราสองเย่กุมภาสามซันเย่ก็คือเดือนมีนาสี่ชื่อเย่ก็คือเดือนเมษา ต่อไปอู่เย่ก็คือเดือน5เดือน5ก็คือเดือน อะไรคะ พฤษภา ต่อไปลิ่วเย่ก็คือเดือน6เดือน6ก็คือเดือนมิถุนา จากนั้นชีเย่ชีเย่ก็คือเดือน7เดือน7ก็คือเดือนอะไรคะมิถุนาตามด้วยกรกฎาจากนั้นปาเย่สิงหานะคะเดือน8ปาเย่ ต่อไปจิ๋วเย่จิ๋วเย่ก็คือเดือน9ใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือจิ๋วเย่เดือน9นั่นเองนะคะ ต่อด้วยฉือเย่ฉือเย่ก็คือเดือน10นะคะเดือน10ก็คือเดือนตุลาคม ตามด้วยเดือนฉืออีเย่ฉืออีเย่ฉือ10อี1ฉืออีเย่ก็คือเดือน11นั่นเองนะคะก็คือเดือน พฤศจิกายน สุดท้ายเดือนฉือเอ้อเย่ฉือเอ้อเย่ก็คือเดือนอะไรคะเดือน12ก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ มีด้วยกัน12เดือนนะคะเขาก็นับเหมือนกับของภาษาไทยเลยนะคะแต่ ภาษาไทยเราเขาจะนับเป็น มกราคมกุมภาพันธ์มีนาคม เมษาใช่ไหมคะพฤษภามิถุนา จนถึงธันวาคมแต่ภาษาจีนเขาจะใช้เป็นตัวเลขแทนนะคะอีเย่ เออเย่ซานเย่ชื่อเย่อู่เย่ลิ่วเย่ชีเย่ปาเย่จนถึง十二月นะคะดังนั้นหนูต้องจำตัวเลขให้ได้ด้วยนะคะแต่ตัวเลขเราซื้อว่าน่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเรียนมาตั้งแต่ป.1 ใช่ไหมคะ一一二三四五六七八九十ตามด้วย十一11 12 12นะคะแล้วก็เย่ที่แปลว่าเดือน จากนั้นเรื่องเดือนได้จบไปแล้วก็ต่อด้วยห้าวห้าวที่แปลด้วยวันที่หรือหมายเลขใช่ไหมคะ อย่างเช่นเราซื้อยกตัวอย่าง อีห้าว วันที่1หรือว่าหมายเลข1เออห้าวหมายเลข2หรือว่าวันที่2ซานห้าว ชื่อห้าวอู่ห้าวลิ่วห้าวชีห้าวปาห้าวจิ๋วห้าวสือห้าวหรือว่าสือ เออสือห้าวก็คือเป็นการบอกถึงวันที่หรือว่าหมายเลขอย่างเช่นคำว่าเออสือห้าวเออสือห้าวก็คือวันที่20ก็ได้หรือว่าเลขที่20ก็ได้ใช่ไหมคะเออสอง สือสิบ เออสอง สือสิบรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ20นั่นเองเออสือห้าววันที่20หรือว่าหมายเลข20ก็ได้นะคะห้าวก็คือการบอกวันที่หรือหมายเลขง่ายๆนะคะ ทีนี้เรามาดู อย่างเช่นยกตัวอย่างจินเทียนจินเทียนก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ 今天三号了วันนี้วันที่3แล้ว今天三号了วันนี้วันที่3แล้ว ต่อไป บรรทัดที่2เขาบอกว่า今天星期五今天星期五วันนี้เป็นวัน ศุกร์ใช่ไหมคะ星期五ก็คือวันศุกร์นั่นเองนะคะ今天星期五วันนี้เป็นวันศุกร์ต่อไปบรรทัดที่3เขาบอกว่า今天九月三号星期五今天九月三号星期五ก็คือ今天วันนี้ แล้วก็จิ๋วเย่เดือนตุลาคม三号วันที่3星期五ก็คือวันศุกร์รวมกันเป็นวันนี้เป็นวันอะไรคะวันศุกร์ที่3เดือนกันยายนเอ้าเหราซื้อทำไม ภาษาจีนเขาแปลเป็นอะไรคะทำไมไม่อะไรก่อนเดือน9วันที่3แล้วก็วันศุกร์ นะคะภาษาจีนกับภาษาไทยเขาจะสลับตำแหน่งกันนะคะไทยเราก็จะเป็นวัน เดือนปี วันที่1เดือนธันวา ปี 2563 แต่ภาษาจีนเขาจะ สลับตำแหน่งเขาจะเอา ปีขึ้นก่อนนะคะปีขึ้นก่อนแล้วตามด้วยเดือนตามด้วยวันนะคะ จะสลับตำแหน่งกันนะคะเดี๋ยวเราจะสอนแล้วก็ยกตัวอย่างให้อีกรอบหนึ่งนะคะระหว่างการบอกวันที่ภาษาจีนนะคะแต่วันนี้จินเทียนจิ๋วเย่ชานห้าวชิงชีอู่นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่3เดือนกันยายนนั่นเองนะคะเรื่องเดือนกับเรื่องตัวเลขไม่ยากนะคะเพราะว่ามันจะเกี่ยวตัวเลขเป็นหลักนะคะเราแค่จำอะไรคะเย่เดือนแล้วก็ห้าวตัวเลขห้าวก็คือตัวเลขหรือว่า วันที่ใช่ไหมคะจากนั้นตัวเลขก็เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นงานวันนี้นะคะเราซื้อก็จะให้หนูเลือกอะไรคะเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องเราซื้อก็จะมีตัวอย่างไว้ให้นะคะให้หนูเติมก็คือเดือนนั่นเองนะคะการใช้เย่เราซื้อมีตัวอย่างให้อยู่ข้างบนนะคะอาจจะมีคำหลอกอยู่บ้างนะคะหนูเลือกดีๆนะจ๊ะไม่ยากลองฝึกทำดูนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อก็ฝากไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบายใจเจียนค่ะเจอกันใหม่เกี่ยวกับบทสนทนานะคะจิ้นเทียนจีห่าวเลยบ๊ายบายใจเจียนค่ะ